แห่งยานเสื้อไผ่กับอยู่แห่งยานแบบ เออวาสีมาแบบ
ปิดร้านเหรอ
วาสีมาแบบ เราอยู่ใส่มาแบบกลัวเขาเห็นก่อนไงเออ
เออเป็นยังไงบ้างคือสบาย
สบายดีสบายดี
โอ้
อ่ะตั้งใจมาโดยเฉพาะเลยเนี่ยมาอุดหนุนลูกชิ้นช้อปปิ้งเนี่ยนี่ขายจังไดนี่ขายจังไดเนี่ยนี่
ดีใจ โอ้ยเอาวะ ไม่ละสิบบาทแล้วก็เป็นกิโลพอ
โลเท่าไดนี่
โลละสองร้อย
โลละสองร้อย
แมน
โอ้อ่ะอ่ะเอาอุดหนุนเอาเอามันนี่ก็ได้
ว้า
วันนี้อันนี้กิโลละ
ขอบคุณครับ
โอเคเอามันนี้เลย
โอเคแล้วก็
โอเค
แถมใหม่ให้พูดน้ำในแม่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังของซื้อใครบ่ต้องแถม
เอ้ยน่ารักแต่ว่า
เออของซื้อใครบ่ต้องแถมบ่ต้องให้หน่อยนะแม่ บ่เรียนเอาแต่อันนี้ก็พอแล้วแต่อันนี้ก็ได้เลยอันนี้ก็เป็นตัวเป็นตัวไม่บ่เป็นบ่
ขอบคุณหลายๆคู่ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆต้มไม่ไหม้นี่แหละแล้วก็ถ้าสมมติเอาไปก็สามารถเอาไปปิ้งเอาไปต้มอีก
อ๋อ ไปอุ่นอีกก็ได้อ๋อ
มันให้มันให้มันหอนๆมันแสบ
ได้ได้ได้
แมน
โอเคเฮงๆปังๆนะครับกินฮอดเด้อ
นอนด้วยกันนอนด้วยกัน
มันมานมันมาน
เอามาเอามาจากใหม่แล้วจิ้มก่อนนะแล้วกินก่อนก็ได้
แม่ถ่ายวิดีโอยังคลิปเนี่ย
อ่ะ
รีวิวเดี๋ยวรีวิวของเป็นเป็นว่าเป็นอะไร โอเคเอาได้อยู่ นี่นะครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับ
ลูกชิ้นช้อปปิ้งเนี่ย
พี่ชอปเปอร์ลูกชิ้นช้อปปิ้ง ซี อี โอได้นี่ ซี อี โอจังน้อยนี่จะเป็นเจ้าของแฟรนไชส์แล้วได้นี่เออเดี๋ยวขออนุญาตรีวิวนะ
เออเอาคุณลองชิม อันนี้บริใช้น้ำจิ้มได้นี่
หอมอ่ะ
บริใช้น้ำจิ้มได้ดิ
อันนี้คือแบบปิ้งใช่ไหมครับมันมีแบบปิ้งแล้วก็แบบแบบลวก
แมน แบบแบบต้มแมนครับผม
อร่อย
ไปปะ
แล้วพอแบบน้ำจิ้มนะอยากรีวิวน้ำจิ้มน้ำ
แม่ราดน้ำจิ้มให้ ก็เอาอันอันนั้นก็ได้
แต่แนะนำว่า ย่างหอมหอม ย่างร้อนๆมันจะหอมอร่อยขออนุญาตรีวิวน้ำจิ้มนะครับโอเคอันนี้คือน้ำจิ้มของเขานะครับ อืม อร่อยแต่ว่า ผมชอบแบบไม่มีน้ำจิ้มเพราะว่าลูกชิ้นมันหอม
นี่เวลามันมันมันแสบในตัวของมันเอง
อืม คิดสูตรเองป่ะเนี่ย
บอกกันได้สูตรมาก
อืม
แสบอ่ะ
ลูกชิ้นหอมจนมันหอม
บ่มีแป้งเลย
บีบสดๆเลย
แมน
เนื้อขาขั้นสดๆอ๋อ
ใช่นี่เลย
ดีดีดีนี่เห็นป่ะ หอมมากแนะนำนะว่าเอาไปย่างจะไม่ย่างเรากับเคี่ยวทอดแล้วมันแซ่บหอมกันเลยโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณเลย
นะให้ดูได้พี่ชอบ
ได้ได้ได้